ทันกวินท์ยื่นคำร้องต่อศาลอาญา ขอให้เพิกถอนการปล่อยตัวไอซ์ รักชนก ชี้เหตุผู้ค้ำประกันสิ้นสภาพจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายทันกวินท์ รัฐวัฒก์อังกูร นักวิชาการอิสระและที่ปรึกษาด้านธุรกิจ เดินทางมายังศาลอาญารัชดาภิเษก เพื่อยื่นคำร้องขอให้ตรวจสอบ และเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวของนางสาวรัชนกศรีนอกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครจากพรรคประชาชน ซึ่งขณะนี้ถูกตั้งข้อกล่าวหาในคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เนื่องจากโพสต์ข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์ที่ถูกพิจารณาว่าเข้าข่ายผิดกฎหมาย สาเหตุหลักที่ยื่นคำร้อง เนื่องจากผู้ค้ำประกันหมดสภาพจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นายทันกวินท์ชี้แจงเหตุผลสำคัญในการยื่นคำร้องว่า การปล่อยตัวชั่วคราวของนางสาวรัชนกนั้น มีการค้ำประกันหลักทรัพย์รวมมูลค่า ห้าแสน บาท โดยมีการชำระเงินสด สามแสน บาท ส่วนอีก สองแสน บาทใช้ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของนายชัยธวัช ตุลาธน อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลและผู้นำฝ่ายค้านในขณะนั้นเป็นผู้ค้ำประกันให้ แต่จากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชัยธวัชได้สิ้นสภาพการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทำให้สถานการณ์ค้ำประกันด้วยตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นสิ้นสุดลงตามไปด้วย นายทันกวินท์ย้ำว่าการสิ้นสภาพของผู้ค้ำประกันส่งผลต่อการค้ำประกันในคดีนี้อย่างชัดเจน และหากไม่มีการจัดหาหลักทรัพย์ใหม่มาทดแทนในส่วนที่ขาดไป ก็อาจทำให้การค้ำประกันไม่ครบจำนวนตามที่ศาลกำหนดไว้ ขอให้ศาลตรวจสอบสถานะหลักทรัพย์ค้ำประกันและเงื่อนไขการปล่อยตัว นายทันกวินท์ยังเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่า เขาได้ตรวจสอบข้อมูลพบว่าหลักทรัพย์ส่วนหนึ่งซึ่งเป็นเงินจำนวน สามแสน บาท ได้ถูกถอนออกไปตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไรก็ตาม นายทันกวินท์ไม่ทราบรายละเอียดว่าได้นำหลักทรัพย์อื่นมาใช้ค้ำประกันแทนหรือไม่ ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาตัดสินใจยื่นคำร้องให้ศาลตรวจสอบ สถานะหลักทรัพย์ของนางสาวรักชนกให้ครบถ้วน ว่ามีจำนวนเงินครบ ห้าแสน บาทตามที่กำหนดหรือไม่ หากขาดก็อาจนำไปสู่การเพิกถอนการประกันตัว คำร้องที่สองอ้างว่าผู้ต้องหาละเมิดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราว นอกจากเรื่องการค้ำประกันแล้ว นายทันกวินยังได้ยื่นคำร้องที่สอง เพื่อให้ศาลพิจารณาถึงการกระทำของนางสาวรัชนกในช่วงระหว่างการปล่อยตัวชั่วคราว โดยอ้างว่ามีการโพสต์ข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์ ในลักษณะที่อาจขัดต่อเงื่อนไขที่ศาลกำหนด และอาจสร้างความเข้าใจผิดในกระบวนการยุติธรรมได้ ดังนั้นเขาจึงเรียกร้องให้ศาลพิจารณาเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราว และออกหมายขังนางสาวรักชนกในระหว่างรอการอุทธรณ์ การพิจารณาของศาลความคืบหน้าของคำร้อง จากการยื่นคำร้องของนายทันกวินในวันนี้ ศาลแจ้งว่าคำร้องนี้จะได้รับการพิจารณาต่อไปในช่วงบ่าย เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา หากศาลรับคำร้องไว้พิจารณาและตัดสินเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราว ก็อาจนำไปสู่การออกหมายขังนางสาวรักชนกในทันที ซึ่งนายทันกวินเผยว่าเขาจะรอรับฟังการพิจารณาจากศาลด้วยตนเองในวันนี้ การยื่นคำร้องของนายทันกวินในครั้งนี้สะท้อนถึงประเด็นทางการเมือง และกฎหมายที่ยังคงมีความซับซ้อนและละเอียดอ่อน โดยเฉพาะกรณีของการค้ำประกันผู้ต้องหาคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งถือเป็นคดีอาญาสำคัญในสังคมไทย